อะไรกันนะพวกเราเนี่ย
กำลังเล่น Pico Park กูไปชวนบ่อยจัดไอ้เหี้ยด่ากูไปเนี่ย
มันเป็นประมาณนั้นแหละ อะไร อะไรกันนะ นี่ไง แซนมาแล้วเนี่ย
ครับพร้อมยังเองมึงนะ
พร้อมยังจานเอก
เนี่ยพี่แซนครับเป็นอะไรไม่เข้าดิสวะ เออ
แล้วไฟ นี่ปะ ฮัลโหล
ครับสวัสดีครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ไม่รู้ เอาออกไปอ้าว ทำไมออกไปคนหนึ่งวะจาบอลออกไปแล้ว
อะไรนะ
จาบอลรุดไปแล้วอะซีเงินอะออกหายไปได้ไม่รู้
แต่ผมสีขาวนะ
อ้าว ชีวิตนี้
พวกมึงไม่เริ่มเกมสักทีวะ
แป๊บได้ไหมพี่ ผมขออนุญาตปรับเสียง ฮัลโหล
คือจานเอกเขาจะ
มา
stream ไง
มา น่าจะพร้อมแล้วป่ะ เดี๋ยวลองฟัง stream แป๊บนึง ปรับเสียง
เดี๋ยวต้องลองฟังดู
อันนี้ป่ะ ฮัลโหล
คือจานเอกเขาจะ
มา
แล้วกดได้เลย
stream ไง
เออมา
กดเล่นไปเลยกดไปเลย
มามา มา มา เออ เริ่มเลยไงทีเนี้ย ด่านหนึ่งป่ะ
ใครเป็น host วะกูเหรอ
ไม่รู้ ไม่ใช่กู แล้วสรุปไอ้สีเหลืองนี่ใคร พี่แสะอ่ะ
ผมเองผมเอง
ไอ้สัตว์ เฮ้ย มา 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 ง่ายง่ายง่ายๆใช่ไหม แล้วอันนี้จะไปไงอ่ะ ใครได้โดดไปคนหนึ่งดิไปกดปุ่มอ่ะ
ไปเลย
ผมไป
สี
เองทุกคน
เออเดี๋ยวถึงนะ
ไม่ถึง
โอเค
<laughs> ไอ้เหี้ย
คงต้องขยับคงต้องขยับไปอีกอะเดี๋ยวลงมาก่อนลงมาก่อนไหมกูขยับได้ปะวะเฮ้ยกูขยับได้
ขยับเอ้ยขยับขยับเฮ้ยกูได้แล้วได้แค่นี้แหละอย่า
อ่า
โอ้ยสีม่วงสีม่วงโคตรสุด
ปัก เอาดิ เอ้ยจำไว้ขยับดิ
สีขาสีขาหน่อยสีขานิดนึงนิดนึงนิดนึง
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
จำไว้เดี๋ยวดิยับยับ ใครเป็นใครอ่ะ
โอเคโอเค
ในนี้ก็คนสีเหลืองคือแซนนะครับ
อ้าวได้ละ โดด
โอ
คนสีม่วงคือผมแล้วก็ส่วนสีไอสีอะไรเนี่ย
้
สีฟ้านี่คือน้องส้มนะส่วนเทาคือจันบอลส่วนแดงคือบับเฟิร์สนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยสวยสวยไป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  มันต้องกี่คนอะ เดินหน่อย
ห้าคน
เออสวยไป ตอนเนี้ย
เอ้
รีบ
ย
รีบไอ้เหี้ยนี่รีบ
มาแล้วเออจะโดดน้ำเฮียแล้วก็ไม่ขึ้นดิ
อ่ะไปดิโอเคผม
อ่ะอ่ะ
อ่า
อ่า
เดี๋ยว
มา
แล้ว
พี่ครับมึงอะครับพี่พวกมึงสองตัวครับพี่
ลงมาลงมามามา
เออ ไม่คือเราต้องต่อกันเว้ยแล้วให้คนที่อยู่ล่างสุดอะเดิน
เอ้ยกระโดดไม่ได้
หนึ่ง
หรือไม่ก็แดงเดินพร้อมกับเหลืองอะเมื่อกี้
อย่าอยู่บนหัวกันดิ
ไม่
มันกระโดดไม่ได้
เอ้ยอ่ะขึ้นมาสีน้ำเงินขึ้นมาสีน้ำเงินเอ้ยสีเหลืองเหลืองเหลืองขึ้นมาก่อน เออเหลืองตามมา เหลืองเหลืองโดดมาเออขึ้นมาแล้วก็เท้าโดดมา
หนึ่ง หนึ่ง
เท้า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 โดดมาเออแดงเดินแดงเดินแดงเดินไอ้เหี้ยแดงไอ้
เฮ้ยเดินเดินได้เลยเดินได้เลย
เดิน
สัตว์
อ๋อ
ไม่ได้มาติดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
มันต้องกระโดด โอเคงั้นเตรียมพร้อมกันนะเพื่อน
งั้นไป
ไปแล้ว เออเยี่ยม อ้าวไปไงอะ
ๆ spacebar
ใครเขาลำวะ ใครเขาลำมากูเข้ามาแล้วนะ
เดินทีละคนดิ
เข้าไงอ่ะ
หรือยังไงต้อง spacebar ปะ กดไงอะ
อ้าว
เอ้า
กด A เดินเข้าไปเลยกด A เข้าไป
<laughs> เฮ้ยเกมหลอนอะไรเนี่ย
ไม่เห็นเดินได้เลย
อ้าว
ยังไงอะ
เอาเมาส์คลิก
ลองคิดประตูดูจาน
อ่ะ อ๋อกด W
เอ้ย K กู W
คุณหลอกดาว
ไอสัตว์ เฮ้ยมีสี่ด่านนะจิ๊บจิ๊บใช่ไหม โอ้โหแล้วนี่เฮียอะไรเนี่ย
ซีดาน้อยไปอ่ะ
อันนี้ดันนะนี่ดันนะหรือยังไง
เอากุญแจไง ไม่เอากุญแจข้างบน
กูมันไม่น้อยหรอกเว้ยแค่ว่าเรายังไม่ปลดล็อก ไป เนี่ยมันปิงหรือยังไงเนี่ยไอ้เหี้ย ทำไมวับวับวะ อันนี้ค่อยๆเดินเอ
มึงก็ดูปิงข้างบนดีเท่าไหร่
อใจเย็นใจเย็น
อันนี้ต้องทำอะไร
กูปิง300เลยอ่ะ
ไอเนี่ยมาช่วยกันดัน
อ๋อดันนะ
อ๋อดัน
โอ้ อันเนี้ยดันกัน เยี่ยมว่ะไปละ
เดี๋ยวมันต้องดันกลับมาดิ
ใช่เหรอ
อืมทำไมอ่ะ
มันต้องดันกลับมาฝั่งโน้นแล้วอีกคนนึงข้ามมาไงอะ
เออ
นี่ไง ก็นี่ไงดันกลับดิมึงมาช่วยกูดันดิเออ
ดัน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 
เออช่วยกันดัน แล้วก็พอโดดมา สรุปเข้ายังไงอ๋อเข้าได้ละ เอาว่ะ พี่น้องเราพร้อมพี่ เอาเรื่องนะ ใช่ไหม ด่าน3แล้ว
โอเคอยู่
easy บ่
easy
เอ้ยเฮ้ยอย่าเดินอย่าเดิน
อะไรเนี่ย
เราต้องกระโดดเหรอ
ต่อขึ้นไปไม่ต่อขึ้นไปไงขึ้นไปข้างบนอ่ะ อ่ะ
ต่อต่ออีกสักรอบดีไหม
เนี่ยนะเดี๋ยวผมอยู่ล่างให้เนี่ย
ต่อ อ่ะ
อ่ะ
เท้าต่อเลยเท้าต่อเลย
โอเค
เออ น้องส้มน้องส้มขึ้นไป เอ้
โดดโดด
ย เฮียเสียว
โดดแล้วเออ
ไอ้เฮียเฟิร์สไอ้สัส
<laughs>
อันนี้แล้วอันนี้ดันไปไหนดันไปทับปุ่มเหรอหรือไง ดันไปทับปุ่มได้ปุ่มหนึ่งเหรอหรือยังไง
อ๋อ เดินเดินมาเราเดินลงมา
อ๋อ ตัวแทนเหรอ
อ่ะ
อ๋อให้ข้างบนมันผ่านได้แค่นี้นะ
พี่เดินไปไหนอ่ะ ครับผม
โอ้หลอดไปหมดละ
พี่แจนสีอะไรนะสีเหลืองเหรอ
ใช่
จามอนสีอะไร
สีเขียว
ผมสีขาว
โอเค ผมสีดำตอนเนี้ย
ฮะ ยังจะเล่นอีกเหรอ แล้วอ่ะโดดไงวะ ฮึบ
มาอีกคนนึงอีกคนนึง
เออกูโดนเออเฮ้ยเฮียละเรียบร้อย
เอาเราต้องเอาใหม่
จบแล้ว
เฟิร์สมึงอย่าดันกูดิ
มึงลงมาทำไมเนี่ยเอกเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า อ่ะ
โอ้ยชิต
เร็วกลับมา กลับมา
เอาแล้ว
มา
ทำไมกุญแจอยู่ที่กูอะ
นะ
เอ
นี่ไง
เด้อ แซนลงมาแซนลงมา
อ
อืมขึ้นมาดิ
อ้าว
เดี๋ยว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 อ่า
ไอ้เหี้ยแล้วกุญแจมาอยู่ที่เฟิร์สอีกแล้ว แล้วเฟิร์สจะโดนผลัก
เออมา
ลงมาลงมา เสียสละ
ลงมาแล้วไปไหนอ่ะ
เสียสละ
เราต้องขึ้นไปข้างบน
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ต้องมีคนออกคนหนึ่งอ่ะใช่ไหม
เฮ้ยกุญแจผม ออกสองอะดิ
ใช่
เออ
เอ้ยกุญแจเอ้ยเอาละ จะจบกันไม่ได้เฮียวะเนี่ย ด่าก็มีอยู่นิดเดียว
อะไรวะเนี่ย
Let's go
มา เลโก้เลโก้มา เออแล้ว
งั้นเดี๋ยวจานเอกออกนะเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เออ เออ
ไอ้ชิ
ไอ้เฮียกูเจสัตว์ กูเจเฮีย
ขึ้นมาอีกคนหนึ่งขึ้นต้องขึ้นมาอีกคนหนึ่ง
เอ้า เน็ตเป็นดอแล้ว
จะเนตไป จะเนตขึ้นไป
เนี่ยกำลังขึ้น
ไป
เฮ้ย ผมสีม่วงนะเนี่ย
เนี่ยอยู่ตรงนั้นนะสามคนอ่ะ
เออ ไงต่อ
ลงนี่ไง
เออแล้ว
เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ โอเค
เออ
แล้วจานบอลยังไงทิ้งเลย
ไป
ทำ
let's go
ไปกันไปเร็ว ไปจะเนตยืนนิ่งทำไม
เอา แล้วเราไม่เอาเพื่อนอีกคนหนึ่งเหรอ
เออแล้วเพื่อนอีกคนจะทำไงอ่ะ
มันไม่ได้
มัน
ไม่งั้นต้องให้เดี๋ยวเอก
มันได้
หรือไม่
มันได้
เดี๋ยวน้องส้ม
ก็
มันได้
ถือกุญแจไว้นั่นน่ะ
ฝากกุญแจไว้คนนึง
ถือไป
น่าแล้วก็มานี้มารับผม
เออเออสีน้ำเงินอ่ะเอากุญแจไป
ขึ้น
เออซีนึงก็ต้องมาด้วยอ่ะ
มึงลงมาดิ ลงมาดิ
มันก็ต้องมาด้วยดิ
ไม่ลงมาก่อนพวกเราจะไปยังไงเออโอเค
มันก็ต้องมาด้วยกันอ่ะ
เดินมาอีกเดินมาอีกหน่อยได้ไหมสีน้ำเงินอ่ะ
ไม่งั้นจานบอลในนี่จานบอลต้องขึ้นมา จริงมันต้องปล่อยเลยจานบอลต้องขึ้นมาเลย
ได้
เออขึ้นมาขึ้นมาน้ำเงินออกน้ำเงินออกเดี๋ยวกุญแจมาสลับคน
มา
เออแล้วก็เดี๋ยวกูโดด
มามามา กระโดดขึ้นไปดิ
เออมา
เออ
เฮียกูไม่เคยเห็นว่าเกมเฮียนี่มันจะยากขนาดนี้เลย เฮ้ย
เอากุญแจไปเอากุญแจไปน้อง
อ่ะแล้วแดง ไม่มา
นี่ไงเฮ้ยมึงไม่ทิ้งกูเหรอวะเพื่อนโอ้
มา เฮ้ยใครจะ
ใครไม่ทิ้งผมทิ้งละ
โดดทำคว แล้วไปไงต่อ ไป มาดิสัตว์ part 2จบแล้วอ่ะ
World Clear
เอาละไงเนี่ยแหละสิ่งที่กูจะพูด <laughs>
อันไหนดีวะเนี่ย
แล้ว host มึงเลือกได้อะ
มีอีกปะ
host เลือกได้กูเลือกไม่ได้
ใช่เอาไหนเดีย
เอาเชือกไหมเอาเชือกไหม
อ่ะ
ไอ้โอ้โห แล้วกูว่าตายไง อย่างเงี้ย เฮ้ยเอาว่ะแล้วกูเป็นคนที่สอง เพื่อนๆคิดว่าไง
มาเร็วเพื่อนๆนะน้องหนู
อย่าดึงน้ำเฮียแล้วไอ้สัตว์
แฟนนำก่อน น้องส้ม
ทำไม ทำไมมาช้ากันจังเลยอ่ะ
น้องส้มจะผูกคอผม
ไอ้เฮียคนแรกแม่งพูดได้อะไอ้สัตว์
น้องส้มจะ
มาเร็วๆดี มาเร็ว
เฮ้ย
น้องส้มขึ้นมาน้องส้มขึ้นมาเราขึ้นมาเร็ว
เดินดิวะ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอาวะ
ไปไปไป
ไง ไอ้คนแรกมึงควรโดดก่อนไหมอ่ะ เอ้า
ก็
เออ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 
ไอ้เหี้ยเฟิร์สดึง
น้องส้ม
ไอ้เหลืองอะคนแรกอะโดดไปดิ
อ๋อ เอางี้เอางี้เอางี้อ่ะเดี๋ยวผมลงไปก่อน แซนขึ้นไปแซนโดดขึ้นไป
เออ
โดดขึ้นไปโดดขึ้นไปเออ
ดีปะ
เออน้องส้มตาม
น้องส้มอย่าลงมาขึ้นไปขึ้นไปเอ้ยเดี๋ยวนะ เชือกมัน
ลงไปลงไปลงไปสักสองคนนะ
ไปเลยไปเลย
ไม่มึง
น้องส้มเราลงมากับพี่มา
จานเอกจานเอกจานเอกลงไปจานเอกลงไปดีกว่าจานเอกลงไปดีกว่า
เราลงมาเราลงมา
เดี๋ยวลองสามก่อน
ใช่ครับ
เดี๋ยวลองสามก่อนก็ได้อ่ะ
อ่ะ
อ้าวกูอยู่ไหนเนี่ย
ไป
<laughs> กูก็อยู่ไหนแล้วกุญแจเอาไงอะกุญแจอยู่ที่ใครอยู่ที่กูเหรอ
เออ
เดี๋ยวนะ
ไม่แล้วมันจะไม่ไหลเหรอ
คนมันจะขึ้นไปยังไงวะ
สองคนมันน้อยเกินอ่ะเดี๋ยวมันจะไม่ไหลเหรอวะ
อ่ะลองดู
แซนลองเดินดิ
ไปเลยพี่แทนพี่
เดินพร้อมกันเดินพร้อมกันเลย หัวแตก <laughs> หัวแตกว่าแล้วเฮ้ย
ไม่นะ
เอางั้นเอาสามคน สามคนอยู่ข้างบน
เออ
สามคน
อ่ะพี่
เอ้ย
อยู่ข้างบน
แซนหน่อยพี่แซน
นี่ไงเหลืองไปเหลือง
เดี๋ยว
หน่อยไปเดี๋ยวผม
เหลืองเหลือง เหลืองลงไปเหลืองลงไปเหลืองลงไป
เดี๋ยวผมลงไปอ่ะ
อะ
เดี๋ยวผมก็จะเองอยู่เอ้ยไม่ใช่ต้องขาต้องอยู่ด้วย
อ่ะน้อง น้องส้มน้องส้มเราน้องส้มเราโดดขึ้นไปน้องส้มเราโดดขึ้นไป
ไม่ได้ดิจานมาสีอะไรเนี่ย
จานบอลต้องขึ้นไปหรือเปล่า
ผมสี ผมสีขาว
โดดไป โดดรีใหม่ไปโดดรีใหม่เฮียไปโดดรีใหม่
เออมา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 
รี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 
อ่า อ่าอ่าเอา
สีเหลืองที่อยู่บนสุดอะสีเหลืองที่อยู่บนสุดอะมึงอยู่ตรงนี้เออแล้ว
อันนี้
เท้าขึ้นมาเท้าขึ้นมาเท้าขึ้นมา
โอ้
เออ
จานบอล
ไอ้เหี้ยเฟิร์สไอ้สัส
เฮ้ยกู เออ ดู
เอ้ย
ดูดิ
โอเคจานบอลจานบอลพยายามเดินขึ้นได้ไหม
เหลืองเหลืองลองเหลืองเหลืองโดดน้ำนี่เหลืองโดดน้ำขึ้นมาเลยเอ้ยได้ป่ะได้ป่ะ
รู้อะไรไหม
เออเออเออ
เออได้ละได้ละ
เอางี้เดี๋ยว
แล้ว
จานเฟิร์สขึ้นไปเลย
ผมกับจานเอกอะลงไป
อ่า
ขึ้นไปกับจานเอกเลย
เดี๋ยว
อ่า
อ่าโอเค
แล้วจานบอลก็เดินขึ้นไปตาม
อ่าขึ้นไปขึ้นไป
ไม่เฟิร์สมึงอะลงไปคนเดียวพอเนี่ยสี่คนจะได้อยู่ข้างบนไงน้ำหนัก
ขึ้นไปขึ้นไป
มันถึงเหรอ
จะได้แบบ
คือจะให้กูขึ้นไปข้างบนใช่ไหม
มันถึงเหรอ
ไม่รู้อะแต่
กูคน
จันเอก
ข้างบน
เดียวถึงเหรอ
โดดขึ้นไป
งั้นก็ขึ้นมา
อ่า
โดดขึ้นไปโดดขึ้นไป
อ่าลองอ่ะ
จานบอล
อ่า
สามคนอะ
จานบอลจานบอลขึ้นมา
โอเค
จานบอลขึ้นมา
ไม่แดงแดงเดินถอยมาหน่อยแดงเดินถอยมาหน่อย
จันเอกบังอยู่อะออกมาดิ
สีแดงเดินถอยมาหน่อย
ไปเออ
เออเดี๋ยวกูโดดขึ้นไปแล้วก็ไต่ขึ้นบันไดไป
เอา เออไปอ่าไป
เออแล้วเฟิร์สโดดเลยเฟิร์สไป
เดิน
โอเค
ไปเออน่ะ
เออแค่นั้นแหละ กูบอกแล้วคนเดียวอาจจะถึงก็ได้เฮียดูดิ ลากนะลากลากลาก เอ้ย หมา
จันเฟิร์สหนักว่ะ
เกมนี้มันง่ายเกินไปแล้ว
เกินไป
มึงพูดงี้หมายความว่าไงวะนี่เพิ่งเลเวล2ไอ้สัส
อ่ะรีฟันรีฟันรีฟันเลย
เอ้ยอย่าอย่าอย่า มึงเดี๋ยวมึงเจอเวลสุดท้าย แล้วเราจะเล่นถึงไหนอ่ะ
มึงเคยเล่นแล้วเหรอ
กูเคยดูลุงไนท์มา นิดหน่อยนิดหน่อย
แล้วใครไม่เดิน
วะ
อ่ะแล้วสรุปอันนี้ไม่มีเชือกเหรอหรือยังไงเอ้า
ไม่มี
แล้วมันทำไมไปตายวะเมื่อกี้
ก็มีใครโดนไฟช็อตนั่นอ่ะ
ไปเลยน้องส้ม
ยังไง
พี่จะขึ้นหัวเราไว้เอง
เออแล้ว
อ๋อกูรู้
ยังไงต่อทีนี้
มันต้องต่อตัวขึ้นไปห้าคน
อ๋อ โอเคเราต้องต่อตัว
เออแล้วจะกระโดดยังไง
ครับใครจะเป็นชะตากรรมอยู่ข้างล่างครับเนี่ยผมถามจริง
โหกูขออยู่บนสุดเลย
ต่อตัวเลยเพื่อน
ผมเองมา
กูขออยู่บนสุดกูขออยู่บนสุดอยาก
รอ
ได้ได้
อยู่บนสุด เน็ตแล้วเน็ตเป็นส้นตีนอะไรเนี่ย โดดดิ
เอาแล้วไอ้คนเน็ตดีอยู่ข้างบนด้วย
เออแน่นอนเดินดิ
เชื่อมั่นไงเชื่อใจ
เดินเลยเดินเลย
พร้อมกระโดดนะ
เชื่อใจ
เดินเลย
เพื่อน
โอเคพี่แซน let's go เอกกระโดด
อ่ะนะ
โดดดิเพื่อน
เอ้ย โดดไม่ขึ้นโดดไม่ขึ้นไอ้เหี้ยเน็ตปิง
จ้าเด็
มา
เออ
รอบนี้ผมเองรอบนี้ผมเอง
งั้น งั้นใครก็ได้อยู่ข้างบนนี่ไม่เป็นกูแล้วไอ้เหี้ยเน็ตปิง
ไป ไปเร็ว
ไปเลย
แคนเอกโดดขึ้นไป
เอาดิเออ
เฮ้ย
เอา
ไอสัตว์
แม่เจ้า
เอางี้ดีกว่ามึงอยู่ล่างสุดดีกว่าเอกมึงมีหน้าที่เดินอย่างเดียวพอมึงอะ
เอ้ยกว่าจะเดินปิงก็ได้นะไอ้เหี้ยมึงแน่ใจเหรอ
เออ ไป
อ่ะกูเองอ่ะ
เออนะ
อึ๊บ เออมา
ไปเออ
เดินหน้าหน่อยเอกนิดนึง
ไปเลยน้องส้มพี่ยา
น้อง
พร้อมนะ
เกาะหัวเราเอง
ส้มเชี่ยอะไรไอ้เฟิร์ส อ๋อ
ไม่สีฟ้า
ฮะ
กระโดดนะจาบอลโดด
มันโดดไม่ถึงว่ะ
น่าจะมาโดดผิดจังหวะเองเปล่า
ลำบากละมันโดดไม่ถึง
ผิดจังหวะเองเปล่า
ไม่รู้อะอ่ะรีเกม
มามา
เออต้องรีแหละเฮียมึงคิดว่าจะไปยังไง
อ่ะงั้นเดี๋ยวรอบนี้ผมจะโดด ก่อนถึงเลย ไปรอบนี้แซนอยู่ล่างสุดเลยนะ
โคตรเสียวตีนไอ้เฮียดู
โอเคไปกันเลย
หนึ่งสอง อ๋อ
อ่ะดันบอลทำอะไร ไอ้เหี้ยแค่เวลสองไอ้สัส
เอาใหม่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  เชื่อมันเชื่อมันเชื่อมัน
เชื่อมันว่า ได้รีเกมอีกรอบ จับบอลโดด
Let's go
เออสวยสวยจับบอลโดดนะ
ได้ละได้ละ
จับบอลโดดอีกทีนึงเออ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 ไม่เป็นไรหรอก
เอา
ได้แล้ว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 
ไป ได้ละได้ละ ช่างแม่งไงยังไงก็ได้ให้กูผ่าน
เอา แยกกุญแจทำไมเปิดประตูดิเนาะ
เออ
เออ
ไงต่อ เออตำไทยอะไรอ่ะ โอ
What the fuck เอาแล้ว
้แล้วเชือกไงแล้วเชือกไง
ชีวิตนี้
ดึงด้วยนะน้องๆเออเจ๊
อ่า
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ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 
คุณขยับไม่ได้อะ
เอางี้ผมต้อง
เราต้อ งให้กระโดดลงไปไหม
ใช่มันต้องกระโดดลงไปแต่ดึงขึ้นมาก่อนเดี๋ยว
เออต้องกระโดดดึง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 
ไม่งั้นผมต้องขึ้นหัวจานเอกอะเดแล้วให้จานเอกแบบ
อ่ะแต่เฟิร์ส
เออ
เออ
ว่าอันนี้
นั่นไปไปไปจันเอก
ขึ้นหัวกูขึ้นหัวกูขึ้นหัวกู เออ
เออ
อ่ะนะมึง
เดินไปเดินไป
อ่ะ
เดินเดิน
อ่ะมึงมาลองโดด
มาทุกคนมาอยู่ริมๆหน่อยดิ
โดด โดดโอ้โอ้ โดด โดดดิเออ
เอา
ไปเร็วน้องส้มดึง
ไอ้เหี้ยเน็ตแม่งอย่างเหี้ยเลย เดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนไอ้สัตว์หยุดก่อนเอาไงอะ
อ่า เออ แซนโรย
ค่อยๆลง
ไอ้
ตัวลงไป
ค่อยๆลง
คนที่มีกุญแจปีนขึ้นไปดิ เดินกลับเดินกลับเดิน
ค่อยๆลงค่อยๆลง
ไม่ต้องเอาคนที่มีกุญแจลงไปเว้ย
ค่อยๆลง ช่างแม่งมันอันเคียนี้แหละ
เหรอวะ
อื้อ
แล้วกูมีกุญแจอีกไอ้สัตว์ เยี่ยม เอ้
เร็วน้องส้มขึ้นมา
มาว่ะ
เดินเดินไปไหนเราเดินผิดฝั่งเมื่อกี้
Easy.
Easy เหรอ
Yes bro.
ไปเจอไปสาม โอ้มันสลับกันอย่างนี้แหละมีเชือกแล้วก็ไม่มีเชือกเนี่ย มา อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย เชี่ยแล้วเพื่อน
มันจะรีขึ้นมาใหม่ปะวะ
เราต้องโดดแล้วแหละตรงเนี้ยปลากลัวรู้จักปะ
หนึ่งสอง หนึ่ง
กูลีเหอะ
สอง
เขาต่อ
สาม
เออลองเดินไปดูดิ
โอ้แล้วไกลสัตว์เลย
โอเคดีได้แค่นี้
หลุดมุมกล้องไงอะ
คงต้องต่อตัวเหมือนเดิมแล้วเหรอมั้ง
กูว่าน่าจะใช่ว่ะไป ทฤษฎีเราไม่เคยผิดเพื่อน
แล้วมันโดดไง
ไปเลยจัน
ช้าช้าช้า ช้าช้าๆนะ เน็ตเอ้ยเน็ตไอวิน ขึ้นมาเพื่อน แต่วันเดินดิ
เชีย
โอ
ลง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 ้ลง
อะไรเนี่ย
เหี้ยแล้วไอสัตว์ใครจะไม่รู้วะ
อ๋อมันต้องต่อเป็นแบบว่า
อ่า
โอ้โห
สามเหลี่ยมพีระมิดป่ะแบบหัวอยู่
ช
ไม่แต่
ิว
ล่าง
ว่าไอเนี่ย
แหลมๆอ่ะ
ต่อเป็นไอเนี่ยขนมทานตะวันอ่ะนะ ขนมตะ
อะไรอ่ะ
วันกบ
อ่านะเอานะ
ๆมึงว่าเดินสองคนพร้อมกันได้ไหม
อ่าเดินเดิน
<laughs> จอยมันไปเองเหี้ย
ต้องเดินสองคนเหรอ
จันเอกขี่หัวใครสักคนหนึ่ง
ต้องวางเป็นเลข3อ่ะ แล้ว3คืออะไรวะ
อ่านะ
อ่ะลอง
อ่า
แต่ตะวัน
จันเอกขี่หัวหนึ่งสอง
แป๊บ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 เฮ้ย
สาม ไปไปเอา
มัน
เอ้า
ไม่ได้อยู่ดีอ่ะมันเดินแล้วมันร่วงเลย
ไม่คือต้องมีคนเป็นฐานคนเดียวเว้ยต้องมีคนเป็นฐานคนเดียวมึงอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ตรงฐานตรงนี้ก่อนเว้ยอย่าเพิ่งไปตรงนู้น
มันน่าจะต้องเป็นแบบสามเหลี่ยม
มึงมาจัดเรียงกันตรงนี้จัดเรียงกันตรงนี้จัดเรียงกันตรงนี้ก่อน
เดี๋ยวผมเป็นฐานนะ แทน แทนกับน้องส้มโดดขึ้นมา
ใครจะเป็นฐาน
เออ อ่ะ ไม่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 น้องส้มเราขึ้นหัวเราขึ้นหัวลุง
กูปิงอะไรเนี่ย
อ่ะ
เอ้า
อ้าว
อ้าว
ไอคนปิงอีกแล้ว
โอเคโอเคโอเคไปไปเรามาอยู่ตรงที่จานเอกว่าดีกว่าเดี๋ยวไม่เกิดความชิบหาย
มามามาเดี๋ยวอันนี้อ่ะ
เออใครเป็นฐานลงไป
มันต้องมีคน
อ่ะ
ดิใครเป็น
ฐานนะ
หลานหลาน
ฐานอ่ะ
เออเนี่ย
หลานหลาน
เออ
เนี่ยตรงเนี้ยอ่ะ
เนี่ย โตขึ้นมา
มึงอ่ะครับพี่
แล้วมึงดิรีบบอก
อ่าหลานหลานโดดหัวโดดขึ้น
พี่เอก เฮ้ยเหลืองเหลืองเดินมา
เออ
แซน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 
หน่อยเหลืองเดินมาหน่อย
เรื่องเดินมาหน่อย
ขึ้นมา
Let's
เออ
อ่
go
ไปเดินเออ
า คนข้างบนหนักนะเนี่ย
เนี่ย เนี่ยชิวๆเห็นไหม หนักอะไรน้องๆออกจะตัวผอม
ดูไปดูมาแล้วก็เหมือนหัวกะโหลกเหมือนกันเนี่ย
ไม่
ออกจะเป็นแมวน่ารัก กูเป็นกูเอ้ย ไอเด็ดต้นตีน
อะไรกันนะครับเนี่ย เสร็จแล้ว
โลเคีย
เฮ้ย
เคลียร์เอาไป จับ
เฮ้ย
อะไร
เวลา
เฮ้ยจับเวลาไม่เอาไอ้เหี้ยเน็ตปิงเน็ตปิงเกินไอ้เหี้ยจับเวลาจริงเหรอ
จับเวลาไล่เป็นอันไปจ้ะ
อันนี้ก็อะไร
ท้าทาย
offline only นี่คือกิมมิค
ท้าทายไง
เอาเถาวัลย์ก่อนไหมเถาวัลย์ก่อนไหม โอ้ไอ้เหี้ยเหมือนเราข้ามเวลอะแล้วมึงนะเมื่อกี้เวลอะไร เฮ้ยเอาว่ะกูเป็นโลกกัปตันอเมริกาว่ะ
เรื่องสี่
อันนี้อ่ะ
อันนี้เอาไว้ทำอะไร
ว่ากูรู้นะว่าหน้าที่กูทำอะไรได้เออ
อ้าว
อ๋อ
อ๋อโอเค
รู้ละรู้ละ
กูรู้แล้วหน้าที่กูทำอะไรได้เพื่อนกูขอไปก่อน
อ่า
ไปเลยจานเอกเดินไปก่อนเลย
นั่นเองไปก่อน
เออกูไปก่อนเลยแน่
เออ
ไงเอาไปเลยเพื่อนโดดไป
ไปเลย
แล้วกูอะ
เอ
ขึ้นมา
อว้าว
ไม่มันก็ไปได้คนเดียวดิ
งั้นรอบนี้รอบนี้
มันต้องต่อกันได้ต้องต่อกัน
รอบนี้รอบนี้เอาต่อตัวต่อตัว
เอ๊ะ
โอเค
มึงต้องตรงเป๊ะเลยเนี่ยไม่งั้นมีคนตาย
เดี๋ยวผมต้องขึ้นผมต้องขึ้นก่อนผมต้องขึ้นก่อนพี่ เออ
เออเราค่อยๆขยับนะอย่าเพิ่งไปนะอย่า
แล้วก็
เราต้อง
มาขยับมาให้ตรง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 อ่า
ขยับให้ตรงกันเออนั่นแหละเฮ้ย เออนั่นแหละเดินเลยจ้าบอล
อ่า
เอ๋ไม่ยากหรอง่ายๆใช่ไหม เอออย่าดันเยอะอย่าดันเยอะไอ้สัตว์ <laughs> ขี้เสียว มีใครดูช่องกูไม่ได้ไม่น่ามีเลยวะ
ด่านที่สอง
What the
อะไรเนี่ย
เออ อะไรกูกำลังเล่นเกมเครื่องบินเหรอ อุ้ยอุ้ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยตาย
เออจานเอก
มึงอีกแล้วเหรอไอ้สัส
<laughs> แล้วตายคนเดียวคือไปเลยเหรอวะ โอ้พี่ก็เกิน ใครมันบินต่ำอย่างวะ
นายอีกแล้วงั้นเหรอไอ้คนปิง
ไอ้ม่วงนายเยอะหรือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อแล้วไป
เฮ้ยพี่แทนเก็บไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สวยพี่ เฮ้อ
เฮ้ยกูห่วงตัวเองก่อน
ใครให้กุญแจไปวะ
กูห่วงตัวเองก่อนกูห่วงตัวเองก่ เฮ้ยอย่า
กุญแจอยู่ไหนวะเดี๋ยวกุญแจอยู่
ดันกูอย่าดันกูไอ้สัตว์
อย่าดันอะไรไม่มีใครดันมึงเลย
มันไม่มีใครดัน
มันน่าจะไปเร็วเกินหรอมั้ง
อ่าต่อเป็นขบวนกันนะครับต่อเป็นขบวนกันนะครับ
ตึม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  ตึมตึมตึม
อุ้ยเหี้ยดูหัว
ไม่งั้นอีกคนหนึ่งไอ้คนบนหัวมันดันลงไม่ได้นะ
มึงดูหัวดิ หัวจันบอลอ่ะมันต้องเป็นแนวตรงเว้ย
รอดรอดรอดผมมี
เออต้อง ไปน้องส้มเก็บมา
น้องส้มน้องส้มน้องส้มเก็บมา
เออเออเออ
ไอ้ปิงไอ้ชิ
อ้าว
เฮ้ยมึงให้ไอ้ปิงมันอยู่หน้าดิเฮ้ย
เออมากูอยู่หน้าเองนะน้อง พี่แบบอยู่หน้าชิงโหด
ไม่มีใครดันมันแรกกูบอกให้
ใคร
โอเคไม่มีคนดัน แต่พี่แกไม่เอาหัวมงเอง
ทำไม ไม่เครื่องบินมันสั่นเองไอ้เหี้ยกูเห็นว่า เครื่องบินสั่นเองกูไม่เกี่ยว อะไรกู
ไอ้เหี้ยเกือบแล้วนะไอ้สีขาวน่ะ
เอ้า
โอเค
เอ้า
เอาไอเราก็อีกคนเหรอเนี่ย
ไม่คือมันเป็นเหี้ยอะไรอ่ะมันเป็นงั้นอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มันมึงอะเป็นเหี้ยอะไร
จัดเอก
นี่ให้สีขาวเขาเก็บเลยนะ
อ่าหลานๆขึ้นลง
เออกูขอโทษ
เอออันเนี้ยไม่ใช่กู
แต่ละคน
มามาอะไรตั้งใจตั้งใจเดี๋ยว
เออ มาตั้งใจ
เฮ้ยมันจะ
ผมนำ
ตั้งใจ
มีคนหนึ่ง
ท้ายให้
ตั้งใจ
ที่เครื่องบินช็อตปะ
ไม่มี
ทำไมจานเฟิร์สอยู่ไกลจัง
เก็บรอบ
เออเฮ้ย
จัดเอก
ไอ้เหี้ยจานเอกมันโคตรหวาดเสียวเลยว่ะ
อ้าว
อ้าว
จานเฟิร์สหายไปแล้วมั้งแหละ
แล้วทำไมมันหายวะ
เอ้า
จานเฟิร์สอย่าไปอยู่ไกลเพื่อน
เออ
มึงอยากอยู่